สัญโญชน์เจ็ด นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย สัญโญชน์เจ็ดประการเหล่านี้ เจ็ดประการอะไรบ้าง คือ อนุนยสัญโญชน์ สัญโญชน์คือความยินดี ปฏิฆะสัญโญชน์ สัญโญชน์คือความยินร้าย ทิฏฐิสัญโญชน์ สัญโญชน์คือความเห็น วิจิกิจฉาสัญโญชน์ สัญโญชน์คือความลังเลสงสัย มานะสัญโญชน์ สัญโญชน์คือความถือตัว ภวราคะสัญโญชน์ สัญโญชน์คือความกำหนัดในภพ อวิชชาสัญโญชน์ สัญโญชน์คืออวิชชา ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แล สัญโญชน์เจ็ดประการ